อาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับ วันนี้จะให้ชม พระสมเด็จ หลังลายกนก โบตันหรือกนกลายไทยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใน164พิมพ์พิเศษของสมเด็จวัดระฆัง ซึ่ง ไม่มีบันทึกตำหนิของเซียนนะฮะเซียนพระไม่มีนะครับ แต่มีบันทึกอยู่ในตำนานสมเด็จวัดระฆัง164พิมพ์นะครับ อันนี้จะคืออาจจะไม่ถนัดนิดนึงเพราะว่าเลี่ยมแล้วนะครับ อันนี้เช่นเคยครับเป็น เหมือนกับ องค์ที่แล้วหรือเปล่านะก็คือซุ้มเบียดใช่ไหมซุ้มหักขึ้นมาเบียดใช่ไหม เป็นเกตทะลุซุ้มดูตรงนี้ดูเกตนี่แล้วก็ดูซุ้มเป็นเกตทะลุซุ้มเบียดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ซ้อนกล้องให้ดูชัดๆนะเป็นสวยงามมากนะครับ เป็นกนกลายไทย นะครับลายโบตันลายไทยนะครับแล้วแต่บางคนก็เรียกเป็นกนกลายไทยบางคนก็เรียกลายโบตันนะฮะ ก็เดี๋ยวซ้อนกล้องให้ชมไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ในกรอบพลาสติก นะฮะเนื้อวันนะออกไปทาง หนึกนุ่มปูนเปลือกหอยนะครับ หรือจะ ใส่ น้ำมันตังอิวเยอะหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันก็เหมือนออกไปทาง เนื้อจะออกเหมือนกับปูนเพชรเลยล่ะนะครับคือมันวาวมากนะครับแต่ว่าเนื้อเนียนนะหนึกนุ่มนะ ฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ นะครับใน1ใน164พิมพ์คือพระอย่างเงี้ยไม่มีวิธีอื่นพิสูจน์ได้นะครับแม้คุณไปเจอในตำนานพระสมเด็จวัดระฆังคุณก็ ยังสงสัยอีกว่าเก๊หรือแท้ถูกไหมฮะเพราะว่าของเก๊มีทุกพิมพ์ทรง นะถ้าคุณเห็นของแท้ก็จะต้องมีของเก๊เห็นของเก๊ก็ต้องมีของแท้นะซึ่งอาจจะมีความละไม้คล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นวิธีการแตะถ่ายพุทธคุณเนี่ยจะทำให้คุณค้นพบ พระสมเด็จโตที่อยู่ในมุมมืดที่พวกเราหากันไม่เจอที่ท่านอุตส่าห์ตั้งใจสร้างให้เป็นมรดกลูกหลานไทยนะครับให้เป็นของดีประจำชาตินะแต่ว่าก็ถูก ตำราตำหนินะ กำหนด ไว้แค่4พิมพ์นะทั้งที่มีมากกว่านี้มีต้อง164พิมพ์นะครับก็ไม่มีใครนิยมเล่นหานะครับก็หลายท่านถ้าอยากพิสูจน์ก็ นะครับ อาจารย์หนุ่มพุทธคุณครับ ผู้ที่จะสามารถแตะถ่ายพุทธคุณพลังงานย้ายพลังงานพุทธคุณจากพระเครื่องเนี่ย ไปถ่ายเทใส่โต๊ะใส่แขนคุณวิ่งในแขนคุณหรือในตัวคุณได้นะครับให้คุณรับรู้ได้ด้วยตัวเอง นะครับทุกพิมพ์ทรงนะครับทุกพระทุกองค์ที่ผมนำเสนอมาเนี่ยสามารถแตะถ่ายพุทธคุณได้หมดดังนั้นพระที่ผมนำเสนอคือพระที่มีพุทธคุณผมไม่รู้ว่าจะแท้ของใครหรือไม่แท้ของใครนะผมเน้นที่การมีอยู่ของพุทธคุณนะครับคือ